อุ๊ยนกมันมาเกาะแม่อะ นกมันมาเกาะแม่อะกังหัน
เห็นไหม
เอ้า
เรียนอาหารเลย
อ๋อนกเหรอใช่นี่ตัวนี้มาแล้ว สวัสดี
มันคันอะไรอ่ะ
มันคันปากมันอุ้ยมาอีกแล้ว
ว่าทำไมมัน
อ้าวเป็ดเดินมานี่อีกแล้ว อ๋อนกเยอะแยะเลย นี่ข้างบนก็มีเต็มไปหมดเลยเนี่ย มันถามกังหันมีอาหารให้มันกินไหม มีไหม มีไหมมีอาหารไหม ฉันขอหน่อยสิ ฉันขออาหารหน่อยมีไหม
นี่ไงอาหาร
เอ้า มีไหมฉันขออาหารหน่อย
นี่คืออาหาร
หมดแล้วอาหารหมดแล้วเจ้าตัวนี้กินหมดแล้ว กังหันไปหยิบในถ้วยนั่นมาสิลูก
ช่วยอะไร
ไปหยิบในถ้วยนั้นน่ะ
ช่วยอะไร
อืม ไปหยิบในถ้วยนี้เอาไปให้เขาหน่อย ใช่
มันหิวอะเหรอ
ใช่ตัวนี้เขาหิวหยิบหยิบไปปลายนะเดี๋ยวแม่ให้ให้ดูนะ มา ทางนี้ทางนี้ตัวนี้นี่นี่ฉันขอกินหน่อย ฉันขอกินหน่อยนี่ตัวนี้เห็นไหม แป๊บนึงสิลูก ให้ทั้งถ้วยอย่างนี้เลยเหรออ๋อโอเค ขอบใจนะกังหัน อร่อยไหม อร่อยเหรอโอเค อ้าวตัวนั้นก็เรียกด้วยบอกกังหันมานี่ ฉันขอกินบ้าง ไหนดูสิ โอ้โห ขอบคุณนะกังหัน
ปีนเลย
อืมบินหนีไปเลยได้แล้วก็บินไปเลย เอาตัวไหนอีกให้ตัวไหนอีก ให้ตัวไหนอีก ตัวไหนอีกให้ตัวไหนอีก หืม ให้ตัวไหนอีก อ่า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  เอาถึงไหมถึงไหมถึงไหม โอ้ โอ้อันนี้เขามีเต็มเลยลูกไม่ต้องให้เขาก็ได้อ๋อมันจะเอาอีกเหรอ โหเลือกใหญ่เลยอะเลือกใหญ่เลยอะหาใหญ่เลย อ่ะพอแล้วลูกไปวางได้แล้วเราจะกลับบ้านกันแล้วนะ มานานแล้ว เดี๋ยวเราค่อยแวะมากันใหม่เนาะ
ไม่เป็นไรคนเดียวมัน
มันสูงไปลูกเขาแสดงว่าเขาอิ่มแล้ว เขาก็เลยไม่ลงมากินอาหาร เพราะว่าเขาอิ่มแล้ว อ่า เอาวางไว้ครับ วางไว้เลย เดี๋ยวเราจะกลับบ้านกันแล้วนะ เฮ้ย กังหัน ตกใจ เดี๋ยวแม่ให้ดู อุ้ยนกมันมาเกาะแม่อะ นกมันมาเกาะแม่อะกังหัน เอ้า
เดียนอาหารเลย
เออ นกมันมาเกาะแม่อะ เราจะไปแล้วเธอ เอ้า เราจะไปแล้ว ไปแล้วนะ
แม่ ก่อนจะให้นะ ก่อนจะให้น้ำปลา
ให้อาหารปลาอีกเหรอ เดี๋ยวเราจะไปให้อาหารปลากันใช่ไหม โอเค ไปเลย เจ้าเป็ดเดินไปก็เดินมา
มันไปก็ไปเรามาหรอ
อืม เดินไปก็เดินมา นี่ไงมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้ว อืม ให้เยอะๆเลยลูกนี่เดี๋ยวมันจะได้มา
ทำไมน้อยนี่
ว้า มายังมายัง ดูสิมายัง มายัง
กินไม่ได้
อ๋อ นี่ไงมาแล้วนี่ไง เห็นไหม มาปิดฝาไว้ เดี๋ยวเอาไปคืนที่เดิม นี่ไงมาแล้วมาแล้วปลามาแล้ว อ๋อ
อันนี้เราไม่ได้แก่เลยอ่ะ
อ่าโอเคเดี๋ยวแม่แกะให้ อืม มายัง อู้นี่ไงปลามาแล้ว มันก็เริ่มอิ่มแล้วแหละ คนมาให้มันเยอะอ่ะ อืม ระวังตกลูก ต้องก้มขนาดนั้นเลยเหรอ <laughs> สำหรับวันนี้ก็สนุกสนานกับการให้อาหารสัตว์แล้วใช่ไหมครับ ใช่ไหม <laughs> ยังไงกังหันก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เป็นกำลังใจให้น้องกังหันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้แม่โบและน้องกังหันไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย